เสียงดีด้วยนะครับพี่น้องนี้ มาทางนี้มุมนี้หน่อย มาไหม
สวัสดีทักทายยามเช้านะครับพี่น้องวันนี้ก็ได้เอานกพะเนียดเปิดประทุนนะครับเพชรสยามมาขึ้นเอาตามเอาเสียงใหญ่นะครับสองกุกปุ่ม ผมเห็นไว้ครับพี่น้อง นู่นอยู่ครับหลังคานี่ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ เอานก วันนั้นเอานกใหม่มาฝึกครับ มันมาสายแล้ว มันเห็นครับมันก็เลยไม่เข้าวันนี้ก็เลย เอาเจ้าเพชรสยามมาใส่ครับ เอาจะลองดูว่าจะ ได้ตัวไหมครับผม แกรอนกพิราบไป โอ้ย อยู่สักมัก <laughs> โอ้ ตายแล้ว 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 เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แกรอ ริวตัน ตาแดง <laughs> หลายกาจ๋า โอ้ย ตาย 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 เรียบร้อย เสร็จมองกล้องมากระด้องหมา เรียบร้อยครับพี่น้องกว่าจะติดได้
เป็นนกต่อเราไม่ได้มีกรงก็ผูกขาเหรอ
ผูกขาลงเพิ่งหัดเล่น
เออ
เพิ่งหัด
ดีดีมันไม่กระดาก ถ้ามีกรงมันกระดากนะ
ครับ
แต่อย่างนี้ดี
เนี่ย
แต่นกผูกขาต้องเชื่องนะ
ครับผมเนี่ยชอบตัวนี้มันไม่สู้เลยมันไม่สู้นกผมเลย
ตัวที่มีปอกขาได้ไหมครับ
เรียกไม่ได้เลยลุง มัน โอ้อันนี้หลุดนี่หว่า อันนี้เป็นกล้องครับลุง เรียบร้อยครับพี่น้อง กว่าจะได้ที่แรกเข้ามาไม่ค่อยสู้ครับมาสู้ตอน เป็น Wi-Fi ได้ลุง Wi-Fi ได้
ไม่ต้องมีเน็ตนะ
ไม่ต้องมีเน็ต
เดี๋ยวดูหน้ากล้อง
กล้องติดหมวกครับ
อ๋อติดหมวก
ใช่หมวกกันน็อก
มันชัดเจนดีไหม
อันนี้มันตกน้ำแล้วมันก็
ระยะ ที่มัน
อันนี้ได้ประมาณนี้ได้
20 เมตร
มา15 20ประมาณนี้
ก็เหมือนกับกล้องวงจรปิดนะ
ใช่ใช่ครับ
ชัดพอกัน
ก็
ถ้าอยู่ห่างๆชัดไหม
อันนี้มันได้นะอันนี้ไม่แต่อันนี้มันกล้องความชัดก็ ความชัด
ระยะชัดไม่เกิน5 เมตร
ถ้าเห็น ถ้าประมาณนี้ครับถ้าชัดเลย
ก็สู้วงจรปิด
ถ้ามันดึงแตกมันก็ไม่ได้
ถ้าวงจรปิดมันได้ตั้ง20 เมตร
ใช่ใช่ครับถ้าอย่างนี้ก็เห็นก็นั่นอยู่
นึกว่ามันเล็กดีลุงจะไปใช้แต่ทุกวันนี้ลุงใช้กล้องวงจรปิด
โอ้พวกนั้นดีกว่า พวกนั้น พวกนี้มันร้อน
ที่เป็น Wi-Fi
ใช่อันนี้มันร้อนนี่ใช้นานไม่ค่อยได้ชั่วโมงนึงมันก็ตัดแล้วครับ ใช่ครับพวกนั้นมันนั่นไงฮะ พวกนั้นดีกว่าครับ เรียบร้อยครับพี่น้องกว่าจะได้ที่แรกเข้ามาไม่สู้ครับมา เข้ามาประมาณ15 นาที เข้ามา15 นาที แล้วก็ไปมาคูอยู่ 2-3 รอบ ก็เดินไปเดินมา ก็เป็นอันที่เสร็จครับผม จะปลดมาให้ชมครับผม
ดูชี้ดูชี้ โอ้โอ้โอ้ตัวผู้หรือตัว เมียดูซิแต่อ้วนดีมากเลย มาตามสองกุ๊กพี่น้องเสียงใหญ่ไม่เข้าครับไม่ว่าไม่เข้าหรอกพี่ น้องไม่เห็นเลยครับ ผมมาที่ก่อนมันขันอยู่หลังคาเนี่ยครับ วันนั้นผมมาสายแล้ว ผมใส่ 2-3 ไม้แล้วครับค่อย มาเจอครับ แล้วมันอยู่ในบ้านเขาแล้วไล่ไม่ออกครับ มันเห็นผมเอา นกฝึกขึ้นมันก็ ไม่เข้าเลยครับ ดูสิ มันก็ตัวผู้นะพี่น้อง แต่ไม่ค่อยทำไมมันไม่สู้เลย1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11หาง ดูชัดๆดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11หาง เป็นนกลายเล็กครับพี่น้องถือว่าลายสวยอยู่ลายเล็ก นี่ครับ นกลายเล็ก ลายพวกนี้นิ่งเลี้ยงขึ้นไวนิ่งไว ตามที่เคยเลี้ยง ครับพี่น้องจะต่อแบบ วางไว้รถนี่แหละพี่น้อง ลองดูสินี่ครับ จะได้ตัวไหม นี่วางไว้รถเฉยๆเนี่ย นี่ นี่นี่ ลองดูมา ถ้าว่าเก่งอ่ะ อยากซิมก็มา อยากซิมก็มา อยากชิมก็มาลองดู ห้าวนักใช่ไหม ก็มาลองดูห้าวนักอะ ขึ้นมา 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 เอ้า ไปจับขากล้อง เสียงดีด้วยนะครับพี่น้อง นี่ มาทางนี้ มุมนี้หน่อย มาไหม เรียบร้อย เป็นไง เสร็จครับ ไม่ได้ต่อนะพี่น้อง ผมกำลังปลดนกนะ ตัวนี้มันบินมา ก็เลยจัดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับผม